มหากาพย์ภาคอีสานไม่จบสิ้นง่ายๆเลยนะคะมีภาค2ต่อเลยนะคะเพราะว่าภาคอีสานเนี่ย เป็นทรัพย์สมบัติของคนลาวที่บรรพบุรุษลาวรวบรวมเอาไว้ตั้งแต่ก่อนสงคราม แล้วหลังจากเลิกสงครามแล้วน่ะก็ให้ส่งคืนเจ้าของหรือว่าเขาอยากแค่จะได้ดินอีสานเท่านั้นแต่ก็ไม่บังคับให้คนอีสานเนี่ยไปเป็นคนลาวแล้วแต่ใครจะสมัครใจว่าจะอยู่ภาคอีสานหรือว่าจะเป็นคนลาวสวัสดีค่ะ พบกับ Pa Duern Channel อีกแล้วนะคะป้าเดือนคนเก่าสาวเดือนคนเดิมนี่เองนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆ FC เนาะที่มาเป็นกำลังใจให้กันตลอดมานะคะขอบคุณที่มาช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง Pa Duern Channel นะคะขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนพี่น้องจ๋าที่มาเป็นกำลังใจให้กันตลอดมาเนาะก็พี่น้องป้องปายอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงกันสู่ผู้สุคนนะคะพี่น้องจ๋า ก่อนอื่นนะคะต้องบอกก่อนว่า ไม่ได้หมายถึงคนลาวทุกๆคนนะคะไม่ว่าจะเป็นคนลาวในต่างประเทศหรือว่าในประเทศลาวหรือว่าในประเทศไทยก็ตามนะคะ ที่จะพูดถึงต่อไปหรือว่าทุกคลิปที่เอามาพูดเอามาเล่านะคะพูดถึงเฉพาะในคลิปคนคนนั้นเท่านั้นนะคะไม่ได้รวมถึงคนลาวทุกคนเนาะนะคะเข้าใจเนาะ นะคะ ก็ได้มีหนุ่มลาวนะคะเนี่ยแบบนี้เลยนะคะแบบเนี่ยให้ดูก่อนนี้เลยนะคะก็ได้มีหนุ่มลาวออกมาอีกนะคะว่าจะมาทวงภาคอีสานคืนอีกนะคะเพราะว่าภาคอีสานเนี่ย เป็นดิน แดนของลาวแล้วก็เป็นดินแดนที่บรรพบุรุษเราเนี่ยเขาสร้างสมมาตั้งแต่ก่อนสงครามโน่นแล้วทีเนี้ยเมื่อสงครามเลิกแล้วเนี่ยเขาก็อยากจะได้ดินแดนให้ของเขาเนี่ยคืนแล้วก็ให้ส่งดินแดนของเขาเนี่ยส่งดินของเขาเนี่ยกลับคืนสู่ประเทศลาวเขาพูดอย่างนี้นะคะโอ้โหเพื่อนๆจ๋า ไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะกับคนบ้านนี้เนาะนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะไปอ่านให้ฟังนะคะว่าเขาพูดว่าอย่างไรเนาะ ก็ยังมีคนอีสานรักในความเป็นลาวอีกหลายคน อยากได้ดินอีสานคืนส่วนคนไม่ได้บังคับว่าจะเป็นคนลาวหรือว่าจะเป็นคนไทยแต่อยากจะได้ดินเพราะว่าดินเป็นทรัพย์สินของลาวของชาติที่บรรพบุรุษได้รวบรวมไว้ก่อนจะเกิดสงครามไทยแย่งชิงหรือว่าขโมยเอาต่อมาน่ะมีมหาอำนาจบังคับให้ไทยเนี่ย ให้ปกครองครึ่งหนึ่งโอ้นะคะให้ไทยเนี่ยปกครองครึ่งหนึ่งนะคะ ไทยอ่ะสู้เขาไม่ได้ก็เลยจำเป็นต้องแบ่งให้โอ้นะคะไทยสู้เขาไม่ได้ก็เลยต้องจำเป็นต้องแบ่งให้เขาไปครึ่งหนึ่งนะคะ ให้รับรู้เอาไว้ตามกฎหมายโลก ที่เขา ปฏิบัติกันดินแดนที่เสียนั้นน่ะบาง ครั้งในสงครามจะต้องได้ส่งคืน ให้เจ้าของเดิมว้าว ให้เจ้าเข้าใจไว้แดนะคะขนาดดิน ที่อยู่มาหลายปีอ่ะ แล้วที่บ้านติดกันน่ะเขาขยับเอาที่ดินเข้ามา 4-5 เมตรเราก็ยังเป็นเรื่องเป็นราวกันต้องคืนให้เจ้าของเขาอันนี้เป็นประเทศที่เสียไปครึ่งหนึ่ง เลยนะถามดูสิว่าในฐานะที่เจ้าเป็นเจ้าของเจ้าจะให้เขาไปเปล่าๆหรอเจ้าจะไม่มีการทวงคืนเลยหรือนะคะเขาก็บัญญัติเอาไว้ว่าข้อที่หนึ่งอยากได้ดินคืนข้อที่สองให้เขาเปล่าๆเลยเหรอนะคะโอ้โห สุดยอดเลยนะคะสุดยอดจริงๆมหากาพย์ค่ะระหว่างภาคอีสานเนี่ยไม่ยอมกันจริงๆเลยนะคะโอ้เอาเรื่องบรรพบุรุษมาเล่าเลยนะคะนี่ขนาดนี้เนี่ยต้องแจกแจงกันหน่อยแล้วล่ะเนาะนะคะต้องแจกแจงกันอีกเป็นรอบที่สองอีกนะคะไม่รู้ว่าเขาเอาส่วนไหนมาคิดนะคะว่าใครเขาจะคืนดินแดน อีสานให้เนี่ยแล้วอีสานเป็นของเขาเนี่ยอยากได้ดินอีสานก็มาเอาสิไม่ได้ว่าอะไรนะคะมาเอาจะเอากี่ถุงปุ๋ยอยากได้เอาไปทำปุ๋ยไปปลูกสะระแหน่หรือเอาไปปลูกผักนะเอาถุงปุ๋ยมาใส่เลยเอารถบรรทุกมานะคะหรือว่าบางคนน่ะก็บอกว่าจะมาทวงคืนนู่นนี่นั่นนะคนอีสานเขาก็รออยู่นะคะทำไมไม่มาสักทีใช่ไหมคนอีสานเราพูดอย่างนี้ไหมคะรออยู่ไหมคะรอให้เขามาทวงคืนสักทีไหมคะเนาะแล้วก็ยังไม่มีมาแล้วก็ได้แต่ออกมาพูดอยู่นั่นแหละน่าจะมาให้เขาเห็นกันบ้างเนาะนะคะเขาจะได้คืนให้นะคะ นี่แหละเนาะนะคะอยากได้ดินคืนนะคะ เมื่อเลิกสงครามแล้วอ่ะต้องคืนให้เขาเนาะ อยากจะถามดูหน่อยนะคะว่า เขาจะทำสงครามกันเพื่ออะไรเขาจะมีการล่าอาณานิคมกันเพื่ออะไรทำไมเขาจะต้องแย่งชิงดินแดนกันสมัยนั้นนะคะแล้วถ้าเกิดว่าหลังจากที่ เลิกสงครามแล้วเนี่ยเราจะต้องคืนให้เขาไปเนี่ยมันมีที่ไหนคะมันมีที่ไหนบอกด้วยนะคะ เอามาเล่าสู่กันฟังบ้างเราจะได้เป็นความรู้ว่าที่ไหนเขาคืนให้กันการครอบครองนั่นน่ะเนาะนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย อ่ะถ้าเกิดสงครามแล้วเนี่ย คนคนนั้นน่ะ จะสมัครใจไปอยู่ประเทศลาวหรือว่าอยู่ประเทศไทยน่ะเขาไม่ว่ากันเอาแล้วใครล่ะเขาอยากจะไปอยู่ประเทศลาวบอกนะคะคนอีสานเองหลายๆคนเขาก็พูดกันทุกคนว่าเขาไม่ไปอยู่ประเทศลาวนะคะเพราะว่าประเทศลาวน่ะสร้างแต่ความลำบากไม่มีความเจริญแล้วก็หาสิ่งอำนวยความสะดวกไม่มีแล้วเขาอยู่ประเทศไทยน่ะเขาได้ทุกสิ่งทุกอย่างเขามีทุกอย่างทรัพย์สมบัติเขาจะอยากไปเป็นคนลาวอยู่หรอนะคะโอ้โนนะคะพูดไปแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าเอาส่วนไหนมาคิดเลยนะคะ คำว่าเขาไม่บังคับว่าจะไปเป็นคนลาวหรือว่าจะเป็นคนไทยโนนะคะไม่ต้องบังคับหรอกตอบให้เองก็ได้ว่าเขาไม่ไปนะคะไม่มีใครเขาไปหรอกแล้วเขาก็ไม่อยากเป็นหรอกเราคนลาวอะนะคะอยู่ประเทศไทยเราก็สุขสบายดีไม่มีใครเขาอยากไปหรอกตอบแทนได้เลยนะคะแหม คำที่ว่า ดินแดนที่เสียไปเนี่ยบรรพบุรุษลาวรวบรวมเอาไว้ เมื่อเลิกสงครามแล้วน่ะต้องคืนให้ประเทศลาวเนี่ยถามดูหน่อยสิคะว่าประเทศไทยเราเนี่ยเสียดินแดนไปถูกเฉือนดินแดนไปถึง14ครั้งนะคะในสมัยก่อนโน้น แล้ว ถามดูสิว่าใครมาคืนให้บ้าง มีคนมาคืนให้สักเสี้ยวหนึ่งไหมคะ ที่ได้ไปของไทยไปนะถ้าเกิดว่า ไม่เอาของไทยไปนะถึง14ครั้งป่านเนี่ยประเทศไทยเรานะจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนเนาะนะคะแล้วยังจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของประเทศไทยมากกว่านี้อีกนะคะแต่คนที่เขาเอาไปแล้วน่ะก็ไม่เคยมีใครส่งคืนเหมือนกันนะคะก็ไม่เคยมีใครส่งคืนเลย14ครั้งที่ประเทศไทยถูกเฉือนดินแดนไปเนาะนะคะ แล้วต่อมาเขาก็บอกว่าแล้วต่อมาน่ะก็มีประเทศมหาอำนาจ <coughs> มาแบ่งให้ไปปกครองครึ่งหนึ่งนะคะไทยน่ะสู้เขาไม่ได้ก็เลยต้องแบ่งให้ไปให้เขาไปปกครองครึ่งหนึ่งโอ้โหนะคะแต่ถ้ามีมหาอำนาจเนี่ย เข้ามา แบ่งดินแดนไปให้ปกครองครึ่งหนึ่งแล้วอีกครึ่งหนึ่งน่ะที่เสียไปน่ะ ไปถามที่ประเทศมหาอำนาจดูสิเขาคืนให้ประเทศไทยไหม เขาจะมายืนยันให้ไหมว่าตรงเนี้ยเป็นของไทยนะแล้วตรงนั้นน่ะเป็นของลาวนะลาวต้องคืนให้ประเทศไทยนะ เพราะส่วนนี้น่ะเป็นของประเทศไทยที่โดนเฉือนไปน่ะ เอาเขามายืนยันสิว่าเขาจะมายืนยันให้ประเทศไทยบ้างไหมที่ไทยเสียไปน่ะได้คืนมาหรือเปล่าเนาะ อันนี้มาพูดเอาง่ายๆเลยว่าประเทศไทยเนี่ยเอาดินแดนของบรรพบุรุษลาวไปเมื่อเลิกสงครามแล้วอ่ะจะต้องมาคืนให้กับประเทศลาวโอ้ มันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้เขาก็บอกว่ารับรู้ไว้นะตามกฎหมายโลกน่ะเขาปฏิบัติต่อกันดินแดนที่เสียสงครามไปน่ะจะต้องส่งคืนให้เจ้าของ ถ้าเกิดว่า กฎหมายโลกเขาปฏิบัติต่อกันมาสิ่งที่ เอาไปนั่นน่ะต้องคืนให้เจ้าของ แล้วมีใครมาคืนให้ประเทศไทยบ้างอย่างที่พูดไปเนี่ยนะคะแล้วประเทศลาวที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยอ่ะเอามาคืนประเทศไทยสิ หรือว่าที่พูดออกมาเนี่ยอยากจะให้ไทยเนี่ยออกไปเรียกร้องว่าส่วนที่ประเทศลาวเอาไปนั่นน่ะเอาคืนมาให้ประเทศไทยแล้วประเทศไทยจะได้ไปครอบครองไปสร้างความเจริญให้กับประเทศลาวตรงนั้นแล้วลาวจะได้มีส่วนที่เป็นความเจริญแล้วจะได้ไม่ต้องทุกข์ลำบากอยู่ตรงนี้ที่ออกมาน่ะต้องการตรงนี้หรือเปล่านะคะต้องการตรงนี้ไหมนะคะก็ไปเรียกร้องมาสิกับคนที่บ้านของคุณเองนั่นแหละว่าให้คืนให้ประเทศไทยซะถ้าไม่มีปัญญาปกครองไทยเขาจะได้ทำเองพูดอย่างนี้ก็แล้วกันเนาะนะคะบางทีอาจจะได้มาเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยนะคะ เขาบอกว่าเนี่ยขนาดดินที่ข้างๆบ้านเนี่ย ถ้าคนข้างบ้านขยับเข้ามาถึง 4-5 เมตรเนี่ย ยังต้องคืนให้เขาไปเลยอันเนี้ยใช่แน่นอนเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นเรื่องภายในประเทศถ้าเป็นเรื่องภายในประเทศเนี่ยบ้านใกล้เรือนเคียงเนี่ยเราจะมีเขตรั้วรอบขอบชิดนะคะแล้วทีเนี้ยถ้าใครขยับเอาของเราเข้ามาเราก็จะต้องมีการพูดคุยกันนะคะแต่ถ้ามันเป็นของเขาจริงๆเราก็จะต้องคืนให้เขาไปอันนี้เป็นเรื่องจริงนะคะอันนี้มันเป็นเรื่องภายในประเทศมันไม่ใช่เป็นเรื่องในสมัยสงครามหรือว่าเป็นเรื่องระหว่างประเทศนะคะถ้าเป็นเรื่องภายในประเทศเนี่ยเราตกลงกันได้อยู่แล้วนะคะมันไม่เกี่ยวกันเลยกับสมัยบรรพบุรุษหรือว่าสมัยอดีตที่ผ่านมานะคะแต่นี่มันเป็นสมัยปัจจุบันเพราะฉะนั้นอ่ะเอามาเทียบกันไม่ได้นะคะเอามาเทียบกันไม่ได้เลย แล้วเขาก็บอกว่าอยากจะได้ดินคืนนะคะ หรือว่าจะปล่อยให้เขาเอาไปเฉยๆก็บอกอยู่แล้วว่าอยากจะได้ดินคืนก็มาเอาคนลาวน่ะเขาคอยอยู่นะคะคนลาวภาคอีสานน่ะเขาก็รออยู่เอาถุงปุ๋ยมาใส่เอารถดั้มรถ10 ล้อมาใส่เอาเขาจะให้ไปปลูกสะระแหน่หรือว่าจะเอาไปทำ พันธุ์เพื่อที่จะขยายพันธุ์ให้ดินแดนมันงอกขึ้นก็แล้วแต่นะคะมาเอาถุงปุ๋ยมาใส่เอาแล้วก็บอกคนลาวเขาคนลาวภาคอีสานเราด้วยว่าจะมาเมื่อไหร่เขาคอยอยู่นะคะข้ามโขงมาได้เลยเขาจะขุดดินไว้รอนะคะ นะคะหรือว่าจะปล่อยให้เขาเอาไปเลยเฉยๆมันคงต้องเป็นอย่างนั้นแหละนะคะเพราะว่าดินแดนของใครใครเขาก็รักดินแดนของใครใครเขาก็หวงเขาไม่มีทางที่จะปล่อยให้ไปได้เฉยๆหรอกนะคะเอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่กับช่อง Pa Duern Channel นะคะโอ้โหมหากาพย์จริงๆนะคะภาคอีสานเราคนไทยเราคิดอย่างไรคะเรื่องนี้เนาะคอมเมนต์กันไว้นะคะลาไปแล้วคลิปนี้สวัสดีค่ะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ